พวกบ่างช่างยุ ลูกรัก ในสังคมเราทุกวันนี้มีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ชอบพูดจาทำให้คนอื่นทะเลาะกันหรือแตกแยกกัน มันเป็นความสุขของเขาที่เห็นคนอื่นหัวปั่นไปตามลมปากของเขาได้ โบราณเรียกคนอย่างนี้ว่าพวกบ่างช่างยุ ทางศาสนาเรียกว่าคนส่อเสียด คือคนที่นำคำพูดของคนนี้ไปบอกคนนู้น นำคำพูดของคนนู้นกลับมาบอกคนนี้ พร้อมทั้งต่อเติมเสริมแต่งเนื้อหาให้น่าเชื่อเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก จริงบ้างไม่จริงบ้างก็ว่ากันไป คนที่เชื่อคำพูดของคนประเภทนี้มักจะทะเลาะกัน เข้าใจผิดกันและเกลียดกันไปเลยก็มี ทั้งที่ความจริงต่างฝ่ายต่างมิได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลย แต่คนส่อเสียดทำให้วุ่นไปเอง จึงต้องระวังคนประเภทนี้ไว้ให้มาก อย่าไปหลงคารมใครง่ายๆ ทำหูให้หนัก ฟังหูไว้หูเป็นดีที่สุด ใครมาเล่าเรื่องของคนโน้นคนนี้ให้ฟัง ก็ฟังไว้เฉยๆ ไม่ควรไปต่อความยาวสาวความยืด หรือเก็บเอามาใส่ใจ เราจะพลอยบ้าไปด้วย ดูไม่ฉลาดเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือระวังตัวเรา อย่าให้กลายเป็นคนส่อเสียด หรือเป็นบ่างช่างยุเสียเอง เท่านั้นแหละลูก